ขั้นตอนการเปิด Account ของเราก็คือ 1 ก็ขออีเมล ขอเพจ Facebook เบอร์ติดต่อ หลังจากที่ทีมของเราอะครับเปิดบัญชีให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเนี่ยจะได้อีเมล 1 อีเมล ที่เรียกว่า Easy Order เปิดบัญชี Easy Order ให้สำเร็จนะครับ พอเข้ามาเสร็จปั๊บจะมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก่อนก็คือส่วนที่เรียกว่าเข้าไปตั้งค่ารหัสผ่านของคุณ เพราะว่าของผมเองทีมผมเองทุกคนจะไม่มีใครรู้รหัสของคุณเลย ในส่วนที่ 2 ครับ ถ้าเกิดคุณอยากได้บริการ support ต่างๆ ใดๆนะครับ ก็สามารถแอดไลน์เรามาได้ หรือว่าจะไปติดตามส่วนที่ 3 คือช่องทางในการติดตามเราช่องทางอื่นๆ Facebook เว็บไซต์นะครับ Line แอด YouTube ก็สามารถกดคลิกตรงนี้ได้หมดเลย ตรงนี้ผมจะตั้งค่ารหัสผ่านก่อนนะฮะ ก็กดไปเลยนะครับ พอเข้ามาเสร็จปั๊บ มันจะขึ้นให้ตั้งรหัสผ่านขึ้นมาใหม่ ตรงนี้ผมก็ต้องตั้งรหัสผ่านขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ต้องมีความยาว 8-10 ตัวอักษร แล้วประกอบด้วยตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แล้วก็อย่างน้อยเนี่ย ถ้าดีก็คือจะต้องมีอักขระพิเศษ 1 ตัว เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะเป็น at นะครับ ผมให้ดูรหัสเลย ผมพิมพ์ได้ at นะครับ e 1 2 3 4 5 6 7 8ผมตั้ง 10 ตัวทั้ง 2 อันนะครับ นี้ กดตกลง จากนั้นเมื่อกี้คือเสร็จแล้วนะครับ เห็นหน้าตากระพริบแป๊บเดียว นี่คือเสร็จแล้ว ผมก็เข้าด้วยรหัสผมได้เลย หมูหมูเพจ @gmail.com แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่ตั้งเมื่อสักครู่ครับ เข้าสู่ระบบ และนี่คือหน้าตาเข้าสู่ระบบของเรานะครับ